ศอกซ้ายก่อนครับฝั่งของมังกรทอง เล่นก่อนครับแล้วสุดท้ายดูนะครับหมัดขวาของพรเสน่ห์ เสียบซ้ายเสียบซ้าย กดลงมาครับ ขยับออกมาครับมุมนี้กรรมการบางโดนศอกขวาศอกขวา เบิ้ลเลยครับ ศอกซ้ายครับตามไปชุดใหญ่ อย่างนี้ต้องเรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบครับของจริงของแท้ แล้วดูครับจังหวะจบ นี่ครับ โคตรโหดแห่งปีครับ จบเลยครับ
ครับ
เอ่อวันนี้สี่คู่มีประกาศคะแนนเพียงแค่คู่เดียวครับ
ครับถอนแค้นได้สำเร็จครับถือว่าถอนแค้นด้วยความเจ็บปวดเลยครับ โอ้โห
มันมีที่มาครับและสุดท้ายต้องระบายกันแบบนี้ สมราคาครับสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีของมวยจากนครศรีธรรมราชครับ
สู้ในเกมกีฬาแล้วครับบนเวทีก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
อืม ไม่ยั้งครับไม่มียั้งเลยครับ ข่าวรัดตามได้ศอกลูกนี้ มีอะไรใส่กันเลยครับ บนเวทีใส่กันให้เต็มที่ ลงมาข้างล่างกินข้าวจานเดียวกันได้ ข้างบนต้องใส่กันครับ ไม่ต้องเกรงใจครับอาวุธมวยไทยใส่เข้าไปครับ ถ้าผิดพลาด ควรจะขออภัยและขอโทษกัน
อ๋อครับ นี่แหละครับจังหวะที่แม่พลาด ดูฮุกอัปเปอร์คัตลูกนี้นะครับเสียบเข่า น้ำใจนักกีฬาครับ แม่ผ่านไป
ศอกเข้าไป
มาเยอะๆเลยครับมาเยอะๆเลยครับช็อตเด็ดมาครับศอกซ้ายก่อนครับฝั่งของมังกรทอง เล่นก่อนครับแล้วสุดท้ายดูนะครับหมัดขวาของพร สิงห์ดำกาแฟโฟกัส ดูโอ้โหถีบหน้าครับลูกนี้ จะเอาคืนด้วยหมัดขวาไม่ถึงครับสั้นไปหน่อย ต่อยขวาครับไม่แรงนัก นี่เป็นผลงานยกแรกนะครับล้วงลำตัวแล้วซ้ายขึ้นบนขวาตามมาสามหมัดครับ ฝั่งของพรเสน่ห์ มวยในเหนียวแน่นครับแม่แต่ว่าลูกนี้ครับเอาคืน <laughs> เอาคืนครับ พี่ทีผมผมจะทีพี่ครับ ฝีมือเจอฝีมือที่เข่าลอยนะครับไม่ถึงครับแม่คิดบัญชีกันยก เพชรเอกช้าไปหน่อย ต่อยหนึ่งสอง โดนอีกครับ ดู speed ความเร็วการตัดสินใจดูขุนศึก เนียนกว่า หมัดขวาเนี่ยครับโอ้ซ้ายตกพอดีครับขวากกหู นี่ครับ ปลายคางเลยครับลูกนี้โดนเฉียวๆก็อึดอัดพอสมควรแล้วครับฝั่งของเพชรเอกเข้าไปถึงแล้วเนี่ยครับคว้าไม่ได้ขึ้นคอไม่ได้โดนขวาง ลูกนี้แม่โดนเข้าไปหน่อยครับ มีจังหวะเตะเบิ้ลของขุนศึกครับแล้วก็ยันไม่ให้เข้าเตะมาโดนจับอีกครับสุดท้าย ยกดำแล้วก็ทิ้งลงไปอยู่ข้างล่าง เร่งให้เร็วแล้วครับฝั่งของเพชรเอกก็พยายามจะเร่งครับดู super slow ต่อยขวา ซ้าย น่ะนี่เตะทะลุเข้าไปเลยครับเอกโดนหัวต้นขาคืน แข้งแรกแข้ง ปั้งครับไปปลายเท้านะครับตวัดซ้ายขึ้นไปขุนศึก ฮุกซ้ายแล้วต่อยขวาโดนถักๆตามด้วยแข้ง หลังเท้าเตะต้นขาครับ
พบกับ สิงห์ฉลามครับ แล้วก็ทางด้านของกลุ่ม บี ครับเพชรลีลาพบกับเด่นพยัคฆ์แล้วก็ เวนอมครับจะพบกับพรพิทักษ์พรพิทักษ์ซึ่งแพ้น็อกไป นะครับอันนี้ประกบคู่กันครับจะชกกันวันที่ห้าอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ
นี่มีภาพช้าครับ super slow จังหวะที่ทั้งคู่แลกหมัดกันขุนศึกกับเพชรเอก แต่ว่ามาเจอกันนอกรอบนี่แพ้นอกครับ
เอา
ดูหมัดขวาครับเข้าคางครับหมัดนี้ขวาตรง
อืม
ช็อตเด็ดเจ็ดสีครับ เจาะล่างฮุกซ้ายแล้วขวาตรงปั้งเข้าไปครับ
โอ้คุณชัยทัศน์ครับอย่างนี้เขาบอกว่าหามกันเข้ารอบได้ไหม
หามครับ
<laughs> อ่ะ
หามสองข้างเลยครับทั้งหัวทั้งท้ายเข้าเข้ารอบไป เคยแพ้มาชมภาพกันหน่อยครับ เจาะก่อนเลยครับ เจาะกลับครับคุณเจาะมาผมเจาะกลับนะฮะ อีกครับอีกช็อตหนึ่ง ปังคืนเหมือนกันครับ เตะมาก็เตะคืนครับปักเข้าไปครับอัดด้วยแข้ง นี่ก็ว่าที่มนุษย์หินอีกคนหนึ่งครับฝั่งของไม้สร้างคำพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วครับว่าไม่มียกห้านะครับไม่มียกห้า มันเป็นวันถอนแค้นครับ
มีอะไรแปลกๆครับวันนี้ครับ
เข้ารอบไปแล้วครับพรพิทักษ์แต่ว่ามาเจอกันนอกรอบนี่แพ้นอกครับ
เอา
ดูหมัดขวาครับเข้าคางครับหมัดนี้ขวาตรง
อืม
ช็อตเด็ดเจ็ดสี่ครับ เจาะล่างฮุกซ้ายแล้วขวา ยังไม่ต้องขึ้นเวทีครับได้ไปแล้วนะฮะ ผลงานครับหมัดขวาต่อยหน้าหงายเลยครับตัวเล็กต่อยตัวยาวเนี่ยครับ วิธีการชกของเขาดูนะครับเตะขวา สูงจริงๆครับ super slow นะครับนี่ต่อยหมัดโดนขมับซ้าย
และนี่ฮะ
ดูกันจะๆครับปัก นี่นะครับเตะก่อนโอ้เตะเขาครับ
โอ้ย
เตะเขาแต่ว่าตัวเองเจ็บอู้หู
โอ้ยน่าจะเป็นข้อเข่า
ดูเลยครับไม่ได้โดนเตะครับ
ครับ
ติงลี่เตะขาของก้องชัยวัฒน์ครับแล้วตัวเองครับ